นำชื่อพี่ส่วนของเบอร์โทรศัพท์ของพี่มาเป็นบุคคลอ้างอิงทำสัญญากู้ยืมเงินกับทางบริษัทไปอะค่ะพี่
ครับแล้วไงต่อครับ
พอดีจะ ตอนนี้ทางบริษัทได้ส่งเรื่องในให้ฝ่ายกฎหมายเป็นดำเนินการฟ้องร้องในส่วนของคุณชาลีพันศักดิ์ชาลีกุลนะคะพี่
ครับครับ แล้ว
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์แล้วเบอร์โทรศัพท์ที่ไม่ใส่มันสามารถใช้เป็น
ตรงนี้
ค้ำประกันคนกู้เงินได้นะครับ
ไม่ใช่ค้ำประกันค่ะพี่มันไม่ใช่ค้ำประกันค่ะพี่
อ่าครับ
แกเอาเบอร์ในส่วนของชื่อแล้วก็ เบอร์ที่มาเป็นเบอร์ติดต่ออ้างอิงไว้อะค่ะพี่ตอนทำสินเชื่อกับทางบริษัทนะคะพี่
อืม ครับ ครับผมไม่รู้จักเขาครับ
อ่า พี่ไม่รู้จักนะคะแล้วทำไมเขาถึงรู้จักพี่อะคะเบอร์ของคุณพล
ใช่ครับ ผมไม่ทราบครับ ผมไม่ทราบครับ
เบอร์ของคุณพลลงท้าย ถูกต้องนะคะในส่วนของเบอร์ตรงนี้แล้วก็แกใส่ไว้เป็นเบอร์อ้างอิงอะค่ะพี่
ครับ ครับแล้วไงต่อครับมีมาตรการยังไงต่อครับผมอยาก
ถ้ายังไง หนูขอฝากรบกวน
ทราบว่าชื่อคนที่โทรมาชื่ออะไรครับแนะนำตัวผมนิดนึงครับ
หนูชื่อนิชานันซาฟาค่ะ
คน บริษัทอะไรครับจากบริษัทอะไรนะครับ
จากบริษัทเงินกู้ที่รวดเร็วค่ะ
ที่รวดเร็วชื่อบริษัทเงินกู้ที่รวดเร็วเนาะ
บริษัทเงินกู้ที่รวดเร็วค่ะพี่
อ่าครับแล้วยังไงต่อครับมีอะไรเอ่ยมี
ตรงนี้หนูขอรบกวนแจ้งในส่วนของคุณพันศักดิ์ชาลีกุลนะคะให้แกติดต่อชำระหนี้ในส่วนของตรงนี้นะคะพี่เพื่อเป็นการระงับฟ้องในการฟ้องร้องหรือระงับในส่วนของการโทรศัพท์เพื่อยกเลิกข้อมูลในส่วนของพี่ด้วยนะคะในส่วนของสัญญาที่ว่าเคยทำค่ะ
ครับ อ่าดังนั้น ฮัลโหล ฟังผมฮัลโหล อ่าคือผมไม่มีส่วนรู้เห็นกับเขาเนาะผมไม่รู้จักเขาด้วยเนาะ
ค่ะได้ยินค่ะพี่ ค่ะพี่
แล้วคุณจะ
ค่ะ
ดำเนินการยังไงก็เรื่องของคุณ อ่า จะฟ้องร้องก็ฟ้องได้เลยครับ
อ่า ถ้าพี่ไม่รู้จัก เขาจะเอาเบอร์พี่มาเป็นเบอร์ติดต่อ
ผมไม่ทราบครับ
อ้างอิงได้ยังไงนะคะพี่
ผมไม่ทราบครับ
ใส่ชื่อพี่ถูกต้องด้วยแล้ว
ชื่อผมชื่อจริงชื่ออะไรครับชื่อจริงนามสกุลจริงผมชื่ออะไรครับ
ทางบริษัทก็ไม่รู้จัก ฮัลโหลค่ะ
ใช่ชื่อจริงนามสกุลจริงผมชื่ออะไรครับ
ป้า
ผมชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรครับ
อะไรอะกามาเหรอ อาอา
ครับผมที่ฟังจบไปนั้นก็คือ ผมโดนแอปเงินกู้นะครับ โดยที่มีบุคคลอ้างอิงเอาเบอร์โทรศัพท์ผมแล้วก็ชื่อเล่นผมไปนะครับแล้วก็ไปอ้างอิงว่าไปค้ำประกัน เงินกู้ของ พันศักดิ์ชาลีกุลอะไรผมก็ไม่รู้จักนะครับผม ก็คือผมบันทึกเสียงเก็บไว้เพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับว่าเป็น ตัวอย่างนะครับอย่าไปหลงกลอย่าไปเชื่อนะครับไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเราไม่ได้ทำผิดอย่าไปกลัวบันทึกเสียงไว้นะครับถ้ายังไงก็คือสามารถไปแจ้งความได้ก็ได้นะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องภคินวาไรตี้ไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังจนจบนะครับผมสวัสดีครับ